ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนๆปีศาจแดงและคอบอลทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ที่จะเจาะลึกทุกเรื่องราวร้อนๆ ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในประเด็นที่บอกเลยว่า ร้อนชากว่าอากาศเดือนเมษายนในบ้านเราซะอีก นั่นก็คือเรื่องของเก้าอี้กุนซือของทีมเรานั่นเอง คือสถานการณ์ตอนนี้ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมเนี่ย มันก็นะอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ หลังจากผ่านไป สิบ เดือน ผลงานมันก็ยังทรงๆ ทรุดทรุดฤดูกาลที่แล้วเราจบอันดับที่ สิบห้า ในลีก แพ้นัดชิงยูโรปาลีกให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์อีก พอมาเปิดฤดูกาลนี้ลงทุนไปก็เยอะ แต่ผลงานก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ เตะไป หก นัด อยู่ที่ สิบสี่ ของตาราง ยิงได้แค่ เจ็ด ลูก มันเป็นรถไฟเหาะตีลังกาของจริงเลยครับ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ชนะเบิร์นลี่ให้พอมีความหวัง ก็ดันไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เละเทะ ศูนย์ต่อสาม แล้วเหมือนจะฟื้น ชนะเชลซีได้ สองต่อหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อสาม ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาชนะมาแค่เกมเดียวในฤดูกาลนี้เอง เรียกได้ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แฟนบอลหลายคนหมดความอดทนกันแล้ว แน่นอนว่าพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ชื่อของผู้จัดการทีมคนใหม่ก็เริ่มถูกพูดถึงกันให้แซ่เลยครับ มีทั้งโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ของคริสตัลพาเลส อันโดนี อิราโอลาของบอร์นมัธ หรือแม้แต่แกเรตเซาเกตก็ยังมีชื่อติดโผของอีนีออสกับเขาด้วย แต่มีอยู่ชื่อหนึ่งครับ ที่โผล่ขึ้นมาแล้วทำให้หลายคนตาโตเป็นพิเศษ ชื่อนั้นคือชาบี้ เออร์นานเดส ตำนานของบาร์เซโลนาที่ตอนนี้กำลังว่างงานอยู่พอดี และนี่คือประเด็นหลักที่เราจะมาขยี้กันในวันนี้ครับ ดี เอ็น เอ บาร์เซโลนาปะทะ ดี เอ็น เอ ยูไนเต็ด ชาบี้จะ reboot เอกลักษณ์ผีแดงอย่างเป็นระบบได้หรือไม่ การมาของชาบี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบ หรือจะเป็นหายนะที่รอวันปะทุ เราจะมาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกทุกมิติ ทั้งแท็กติก จุดแข็ง จุดอ่อน และที่สำคัญคือ มันจะเข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จริง ๆ หรือเปล่า เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักกับชาบี้บอลกันก่อน ว่าไอปรัชญาฟุตบอลที่เขาปลุกปั้นที่คัมป์นูเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ แกะแท็กติกชาบี้บอลปรัชญาที่หยั่งรากลึก ต้องบอกว่าการกลับมาคุมทีมบาร์เซโลนาของชาบี้เนี่ย มันคือการพาสโมสรกลับไปสู่รากเหง้าของตัวเองเลยครับ ฟุตบอลที่เน้นการครองบอล การเล่นตามตำแหน่ง หรือที่เรารู้จักกันในนามติกิตาก้า ที่ถูกนำมาปรับปรุงใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ปรัชญาของเขาชัดเจนมาก คือการควบคุมเกมผ่านการครองบอล บีบให้คู่ต่อสู้ต้องวิ่งไล่จนหมดแรง แล้วค่อยหาจังหวะเข้าทำในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ทีนี้เรามาเจาะลึกกันทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มจากการเซตบอลจากแดนหลังหรือ Build Up เวลาเซตเกมจากหน้าปากประตูตัวเอง หรือที่เรียกว่า Low Build Up ชาบี้จะให้ทีมยืนในระบบ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม โดยมีผู้รักษาประตูยืนอยู่ระหว่างเซนเตอร์แบ็กสองคน แล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลข สิบ ที่จะขยับไปยืนเยื้องไปทางขวาเล็กน้อย แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ กองหน้าตัวเป้าอย่างโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ มักจะถอยตัวเองลงมาต่ำทำให้ระบบมันเปลี่ยนเป็น หนึ่ง สี่ สอง สี่ ไปโดยปริยาย ซึ่งจะมีผู้เล่นหมายเลข สอง คน และมีปีกสองข้างยืนทางออกจนสุดริมเส้น แผนนี้เนี่ย คนที่ทำให้มัน popular ขึ้นมา ก็คือโรเบโร เดแซบี้ มันเป็นการสร้างปัญหาให้เซนเตอร์แบ็กของคู่แข่งโดยตรงเลยครับ เพราะพวกเขาต้องตัดสินใจยากมาก ถ้าดันขึ้นมาประกบผู้เล่นหมายเลข สิบ ที่ถอยลงมา ก็จะเปิดพื้นที่ว่างด้านหลังให้ปีกของเราได้ดวลเดี่ยวกับฟูลแบ็กของเขา แต่ถ้าไม่ดันขึ้นมาล่ะ คราวนี้บาร์ซ่าก็จะมีผู้เล่นมากกว่าในแดนกลางทำให้สามารถเจาะทะลุการ pressing ของคู่แข่งขึ้นไปได้สบายๆเลย เป็นการสร้างสถานการณ์ได้เปรียบเชิงตัวเลขที่ฉลาดมากๆ แต่พอขยับขึ้นมาสูงหน่อยเป็น High Build Up ชาบี้จะปรับระบบทีมเป็น หนึ่ง สาม สอง ห้า ซึ่งการปรับเปลี่ยนนี้ก็ลื่นไหลมากครับ โดยปกติแล้วแบ็กซ้ายอย่างชูอัลคันเซโลจะถูกดันขึ้นไปเล่นเหมือนเป็นปีกซ้ายไปเลย ส่วนแบ็กขวาอย่างชูสคุนเดก็จะหุบเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่ สาม แล้วปีกซ้ายตัวจริงอย่างชูอัลเฟลิกซ์ก็จะขยับเข้ามาเล่นตรงกลางสนามแทน ผลลัพธ์คืออะไรครับ บาร์ซ่าจะมีกองกลางอยู่ในโซนกลางสนามถึง สี่ คนครับ ตัวรับ สอง ตัวรุก สอง การทำแบบนี้มันมีข้อดีหลายอย่างเลย หนึ่ง คือมันสร้างทางเลือกในการจ่ายบอลตรงกลางได้เยอะมาก และทำให้ระยะห่างระหว่างผู้เล่นแต่ละคนมันสั้นลง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ชาบี้ชอบมาก เพราะเขาให้ความสำคัญกับการเจาะตรงกลางเป็นหลัก เขาต้องการผู้เล่นแค่คนเดียวที่ยืนทางริมเส้น เพื่อดึงแนวรับคู่ต่อสู้ ส่วนคนที่เหลือก็จะมาสร้างความได้เปรียบเชิงตัวเลขในแดนกลางกันหมด ข้อดีอีกอย่างของการอัดผู้เล่นไว้ตรงกลางเยอะๆ ก็คือมันเป็นผลดีตอนเปลี่ยนจากรุกเป็นรับด้วยครับ พอบอลเสียปุ๊บ จะมีผู้เล่นของบาร์ซ่าอยู่ใกล้ลูกบอลเยอะมากทำให้สามารถเข้าไปรุมแย่งบอลกลับมาได้ทันที และพอได้บอลกลับมา พวกเขาก็มักจะพยายามเก็บบอลไว้กับตัว ไม่รีบร้อนจนเสียบอลง่ายๆอีก นอกจากนี้การที่ผู้เล่นยืนใกล้กัน มันทำให้ระยะการส่งบอลสั้นลง เวลาที่ใช้ในการส่งบอลแต่ละครั้งก็น้อยลงตามไปด้วย
คู่ต่อสู้จะมีเวลาน้อยลงในการขยับเข้ามา pressing ทำให้ผู้เล่นบาร์ซ่ามีเวลาและคุมเกมได้มากขึ้น อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของชาบี้ก็คือการดันแผงหลังให้สูงครับ การทำแบบนี้มันช่วยเรื่องการ pressing แดนบนมาก ๆ เพราะเซนเตอร์แบ็กจะขยับเข้ามาใกล้แดนกลางมากขึ้นทำให้มีคนช่วยแย่งบอลกลับคืนเยอะขึ้นไปอีก แล้วมันยังบีบพื้นที่สนามให้แคบลงทำให้คู่แข่งทำอะไรไม่ถนัดเวลาได้บอล ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ชาบี้ยังมีการใช้ counter movements หรือการเคลื่อนที่สวนทางกันเพื่อสร้างพื้นที่อีกด้วย ตัวอย่างที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ เวลาที่กองหน้าอย่างเลวันดอฟสกี้ถอยลงมาต่ำเพื่อรับบอลเซนเตอร์แบ็กคู่แข่งก็มักจะตามประกบติดมาด้วยใช่ไหมครับ จังหวะนั้นแหละครับ ที่พื้นที่ด้านหลังของเซนเตอร์แบ็กคนนั้นจะเปิดโล่ง แล้วมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะสอดวิ่งทะลุเข้าไปในพื้นที่นั้น เพื่อรอรับบอลยาวจากแผงหลังหรือผู้รักษาประตู บางครั้งเซนเตอร์แบ็กคู่แข่งอาจจะฉลาดหน่อย ไม่ตามกองหน้าที่ถอยลงมา จะเลือกที่จะคุมพื้นที่ด้านหลังแทน คราวนี้ก็เข้าทางเลยครับ กองหน้าก็จะได้รับบอลแบบโล่งๆ มีเวลาเหลือเฟือที่จะพลิกบอลแล้วพาบอลจี้เข้าใส่แนวรับ มันคือการสร้างสถานการณ์ให้คู่ต่อสู้ต้องเลือก และไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหน บาร์ซ่าก็จะได้เปรียบอยู่ดี เป้าหมายหลักของการเซตเกมทั้งหมดนี้ ก็เพื่อหาช่องจ่ายบอลให้เจอมิดฟิลด์ตัวรุกที่ยืนอยู่ในพื้นที่ว่างระหว่างไลน์หรือที่เรียกว่า Pocket ด้วยความที่พวกเขามีผู้เล่นในแดนกลางเยอะกว่า อย่างน้อยๆ ต้องมีคนหนึ่งที่ว่างอยู่เสมอ แล้วพวกเขาก็จะพยายามจ่ายบอลทะลุช่อง เข้าไปให้คนนั้น เพื่อให้เขาพลิกบอลแล้วพาบอลบุกตะลุยเข้าใส่แนวรับคู่แข่ง ทีนี้พอขึ้นไปถึงพื้นที่สุดท้ายหรือ Final Third ล่ะ ชาบี้ทำยังไง บาซ่ายุคชาบี้เป็นทีมที่อันตรายมากในพื้นที่สุดท้ายครับ พวกเขาสร้างโอกาสได้เยอะมาก โดยเฉพาะการโจมตีในพื้นที่ระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับฟูลแบ็กของคู่แข่ง หรือที่เรียกว่า half space วิธีที่ใช้บ่อยๆ ก็คือ การให้มิดฟิลด์วิ่งสอดทะลุจากด้านในขึ้นไป หรือที่เรียกว่า underlap และอีกหนึ่งทีเด็ดก็คือ การส่งผู้เล่นเข้าไปในกรอบเขตโทษเยอะๆ เวลาที่บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษ เราจะเห็นทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกและปีก พากันวิ่งเข้าไปในเขตโทษพร้อมๆกัน สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียว เพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงตัวเลขในนั้น การทำแบบนี้มันบีบให้กองหลังคู่แข่งต้องตัดสินใจลำบากว่าจะประกบใครดี และสุดท้ายมันก็มักจะมีผู้เล่นของบาร์ซ่าคนใดคนหนึ่ง หลุดไปแบบโล่งๆจนได้ นอกจากคนที่อยู่ในกรอบเขตโทษแล้ว ชาบี้ยังวางผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งไว้นอกกรอบด้วยครับ เพื่อคอยเก็บตกบอลจังหวะ สอง หรือรอรับบอลที่เพื่อนตบกลับมาให้ Cutbacks พวกเขามักจะกดดันแนวรับของคู่แข่งให้ถอยลึกลงไปเรื่อยๆ จนพื้นที่หน้าแผงหลังเปิดโล่ง แล้วจังหวะนั้นแหละครับ ที่มิดฟิลด์ที่รออยู่จะได้รับบอล แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะยิงไกล หรือจะทำชิ่งกับกองหน้าเพื่อสร้างโอกาสทำประตูอีกที เห็นไหมครับว่ามันเป็นระบบที่ซับซ้อนและมีรายละเอียดเยอะมาก ทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างดี ตั้งแต่การเซตบอลจากแดนหลังไปจนถึงการเข้าทำประตู
แล้วเกมรับล่ะ ชาบี้ก็เน้นไม่แพ้กันนะครับ เขาให้ความสำคัญกับการเล่นแบบดุดันเวลาไม่มีบอลมากๆ เกม pressing แดนบนหรือ High Press ของบาร์ซาดุดันมากครับ ชาบี้มักจะสั่งให้ลูกทีมเข้าประกบแบบตัวต่อตัวอย่างเข้มข้น เรียกได้ว่าใช้การ pressing เป็นอาวุธในเกมรุกเลยก็ว่าได้ เพราะพวกเขายิงประตูได้เยอะมากจากการแย่งบอลได้ในแดนคู่แข่ง ส่วนเวลาที่ต้องลงไปตั้งรับลึกหรือ low press บาร์ซ่าจะยืนในระบบ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยจะพยายามตั้งโซนรับในแดนกลางหรือ mid block แล้วก็พยายามปิดพื้นที่ตรงกลางแน่นแน่ เพื่อบีบให้คู่แข่งต้องออกไปโจมตีทางริมเส้นแทน และอีกอย่างที่พวกเขาทำได้ดีคือ การบีบสนาม squeeze the pitch คือจะพยายามดันไลน์ของทีมขึ้นสูงตลอดเวลาเท่าที่จะทำได้ ทุกครั้งที่คู่แข่งจ่ายบอลคืนหลัง หรือจ่ายบอลออกข้างช้าๆ แนว pressing ชุดแรกของบาร์ซ่าจะขยับขึ้นไปทันที แล้วทั้งทีมก็จะขยับตามเพื่อรักษารูปทรงให้กระชับอยู่เสมอ พอคู่แข่งจ่ายบอลลูกต่อไป พวกเขาก็จะดันสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพื่อบีบให้คู่แข่งต้องถอยห่างจากประตูของบาร์ซ่าออกไปให้มากที่สุด ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของชาบี้บอลครับ เป็นฟุตบอลที่ดูสวยงาม มีระเบียบ และมีประสิทธิภาพ เป็นการปลุก ดี เอ็น เอ ของบาร์เซโลนาให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อ ดี เอ็น เอ บาร์ซ่าจะมาบรรจบกับ ดี เอ็น เอ ยูไนเต็ด ความลงตัวที่น่าจับตา เอาล่ะครับ พอเราเห็นพิมพ์เขียวของชาบี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันจะเข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยังไง ว่ากันตามตรงนะครับ ปัจจุบันทีมเรามีปัญหาใหญ่หลวงคือ การขาดเอกลักษณ์ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสไตล์การเล่นที่แท้จริงของเราคืออะไรกันแน่ ภายใต้การคุมทีมของอโมริม เรามักจะพึ่งพาการเล่นโต้กลับเร็วเป็นหลัก ซึ่งมันก็ใช้ได้ผลดีกับบางทีม แต่พอเจอทีมที่มาตั้งรับลึกหรือ low block เราก็ไปไม่เป็นเลย เพราะเราครองเกมสู้เขาไม่ได้ นี่แหละครับ คือจุดที่ชาบี้จะเข้ามาตอบโจทย์ได้พอดีเป๊ะหนึ่งเลยคือเรื่องปรัชญาการเล่น ชาบี้จะเข้ามาพร้อมกับสไตล์ฟุตบอลที่เน้นการครองบอลและคุมจังหวะของเกม มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากทีมที่เล่นแบบเน้นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ไปสู่ทีมที่สามารถกำหนดทิศทางของทีมได้ด้วยตัวเอง การมาของเขาจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบรื้อใหม่ทั้งหมด เพราะอโมริมเองก็พยายามจะเล่นฟุตบอลที่เน้นการครองบอลอยู่แล้ว แต่ชาบี้จะเข้ามาอัปเกรด และทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น โฟกัสหลักของเขาคือการปรับปรุงการเล่นตอนที่เรามีบอล ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังของสโมสรมันนานแสนนาน สอง คือเรื่องของระบบการเล่น ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งของอโมริม คือการยึดติดกับระบบ สาม สี่ สาม ของเขา ซึ่งนักเตะในทีมดูจะยังปรับตัวเข้ากับมันไม่ได้เลย ในขณะที่ชาบี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม เป็นหลัก ซึ่งเป็นระบบที่นักเตะยูไนเต็ดคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะในยุคของโอเล่กุน่าโซชา หรือเอริกเทนฮาก เราก็เล่นในระบบหลัง สี่ มาตลอด การเปลี่ยนมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม จะแก้ปัญหาใหญ่ที่สุดของทีมเราได้ทันที นั่นก็คือ แดนกลางที่โบเป็นทุ่งกว้าง
ระบบกองหลังสองคนของอโมริม มักจะถูกคู่แข่งเจาะทะลุเป็นว่าเล่น แต่ชาบี้จะใช้กองหลัง สาม คน ซึ่งจะทำให้ทีมมีความสมดุลมากขึ้นทันที ลองนึกภาพตามนะครับ แดนกลางที่มีบรูโน่ แฟร์นันเดส คอบบี้ ไมนู และคาเซมิโร่ยืนคุมเกมร่วมกัน มันคือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างเกมรับที่แข็งแกร่ง กับเกมรุกที่สร้างสรรค์ และยังช่วยลดภาระของฟูลแบ็กในการสร้างเกมได้อีกด้วย สาม และน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุด คือการให้โอกาสดาวรุ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการผลักดันนักเตะจากอะคาเดมี่ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเรามีคติว่า ถ้าคุณเก่งพอ คุณก็โตพอ ซึ่งการปฏิบัติต่อคอบบี้ไมนูของอโมริมในฤดูกาลนี้ มันทำให้แฟนบอลและนักวิจารณ์งงกันเป็นแถว ไมนูต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกับบรูโน่และยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในลีกเลยสักนัด แต่กับชาบี้เรื่องนี้หายห่วงได้เลยครับ ที่บาร์เซโลนาเขาคือคนที่ทำให้ดาวรุ่งอย่าง กาบี้ และเปดรีแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว และในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขาคุมทีม เขามอบโอกาสเดบิวต์ให้กับนักเตะจากลามาเซียถึง สิบห้า คน ซึ่งในจำนวนนั้นมีชื่อของลามินยามาน เปาคูบาซี่ เฟอร์มินโลเปส รวมอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้กลายเป็นกำลังหลักของทีมไปแล้ว ยูไนเต็ดเองก็มีดาวรุ่งเก่งๆ ที่รอวันแจ้งเกิดอยู่เพียบ ดังนั้นประสบการณ์ของชาบี้ในการทำงานกับนักเตะอายุน้อย จะเป็นโบนัสก้อนโตสำหรับทีมเราเลยครับ สี่ คือเรื่องของประสบการณ์ในสโมสรใหญ่ ชาบี้รู้ดีว่าความกดดันในการคุมทีมระดับท็อปของยุโรปมันเป็นยังไง เขาเคยพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้ามาแล้ว เคยคุมทีมในแชมเปี้ยนส์ลีกและเข้าใจความคาดหวังของแฟนบอลเป็นอย่างดี โอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะกลายเป็นหม้อความดันใบยักษ์สำหรับนักเตะและผู้จัดการทีม แต่ชาบี้มีประสบการณ์ที่จะรับมือกับความคาดหวังเหล่านั้นได้ ดังนั้นถ้ามองแค่ในหน้ากระดาษ ชาบี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่ใช่สำหรับงานนี้มากๆ เขามีปรัชญาที่ชัดเจน มีระบบการเล่นที่เข้ากับทีม สนับสนุนดาวรุ่ง และมีประสบการณ์โชกโชน เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามามอบเอกลักษณ์ใหม่ที่ทีมเราตามหามานาน และพาทีมกลับไปสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นอีกครั้ง เหรียญอีกด้าน รอยร้าวในพิมพ์เขียวของชาบี้ โอเคครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มฝันหวานไปแล้วว่า นี่แหละคือคนที่ใช่ นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ฟุตบอลมันไม่เคยง่ายขนาดนั้น ในเมื่อทุกอย่างมันดูดีไปหมด แล้วทำไมสุดท้ายชาบี้ถึงล้มเหลวที่บาร์เซโลนาล่ะ นี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญและนำมาพิจารณาด้วยความสัตย์จริงครับ มีนักวิเคราะห์มองว่าความล้มเหลวของชาบี้มันไม่ได้เกิดจากปัญหาใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันเกิดจากปัญหาเดิมๆที่ถูกปล่อยปละละเลยมาตลอด จนสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องในการโค้ชของชาบี้เอง หนึ่ง. คือปัญหาเรื่องความเร็วในการเข้าทำหรือ verticality หลายคนอาจจะติดภาพว่าชาบี้คือศาสดาของติกิตาก้าที่เน้นการต่อบอลไปเรื่อยๆ แต่จริงๆ แล้วชาบี้ในฐานะโค้ชมีความโน้มเอียงจะเล่นฟุตบอลแบบ direct และเน้นการโจมตีแนวลึกอย่างรวดเร็วมากกว่าที่เราคิด ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะสมัยเป็นนักเตะชาบี้เองก็เป็นแบบนั้น เขาเคยพูดว่า คิดให้เร็ว มองหาพื้นที่ นั่นคือสิ่งที่ผมทำ มองหาพื้นที่ตลอดทั้งวัน ผมมองตลอด ดังนั้นฟุตบอลของเขาจึงเป็นการผสมผสานระหว่างการคุมเกมของเป๊ปกวาดิโอลากับความ direct ของลุยส์เอนริเกแล้วปัญหาคืออะไรล่ะ ปัญหาก็คือบาร์เซโลนาเป็นทีมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความเป็นเลิศทางเทคนิค แต่กลับไม่ได้รับการโค้ชเพื่อความเป็นเลิศทางเทคนิค พูดง่ายๆก็คือ นักเตะในทีมมีโปรไฟล์ที่เหมาะกับการเล่นสไตล์ครองบอล ค่อยๆ นวดคู่ต่อสู้ แต่กลับถูกสั่งให้เล่นในสไตล์ที่แตกต่างออกไป มีคนเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพว่า มันเหมือนกับการใช้ไมโครโฟนในการวาดภาพ คือคุณอาจจะวาดออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง แต่มันจะง่ายและดีกว่านั้นเยอะ ถ้าคุณใช้พู่กันแทน ที่บาร์เซโลนา ชาบี้พยายามจะวาดภาพโดยใช้ไมโครโฟน เขาใช้ทีมนักเตะที่มีเทคนิคระดับเทพ แต่กลับไม่ได้โค้ชให้เขาคุมเกม และสร้างความกดดันอย่างต่อเนื่อง แต่เขาต้องการให้เขามองหาพื้นที่แล้วโจมตีมันอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมบาร์ซ่ายุคชาบี้ถึงเล่นได้น่าตื่นเต้นและประสบความสำเร็จมากขึ้น มากกว่าตอนที่มีนักเตะอย่างอุสมานเดมเบเล่ อาดามาทราโอเร่
หรือแม้แต่ลุคเดยองอยู่ในทีม เพราะนักเตะเหล่านี้มีโปรไฟล์ที่เหมาะกับปรัชญาของเขามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นปีกที่เร็วจัด กองหน้าที่วิ่งหาช่องเก่งๆ หรือกองหน้าตัวเป้าที่คอยพักบอลให้เพื่อนที่สอดขึ้นมา เดมเบเล่จึงเปรียบเสมือนพู่กัน ท่ามกลางไมโครโฟนในทีมของชาบี้พอเขาจากไป โปรเจกต์นี้ก็เริ่มเป๋ทันที ปัญหานี้ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการซื้อขายนักเตะที่ไม่สอดคล้องกับโมเดลการเล่นอีกด้วย นักเตะหลายคนที่ถูกซื้อเข้ามาในยุคของชาบี้อย่าง อิลคาย กึนโดกัน ชูอัลเฟลิกซ์ ชูอัลคันเซโล หรือราฟินยา ต่างก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างเต็มที่ เพราะระบบการเล่นของชาบี้มันไม่ได้ดึงเอาจุดเด่นของพวกเขาออกมา แถมยังไม่ได้ช่วยกลบจุดด้อยของพวกเขาอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ในสภาพแวดล้อมที่เน้นการเล่นเร็ว Direct และต้องวิ่งเยอะๆ นักเตะอย่างเฟลิกซ์ กุนโดกัน หรือแม้แต่เปดรี ก็จะไม่สามารถทำผลงานได้ดีเท่าที่ควร สอง คือปัญหาเรื่องความยืดหยุ่นหรือ rigidness ต้องยอมรับว่าชาบี้เคยแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอยู่บ้าง อย่างเช่น การปรับไปใช้ระบบกองหลัง สี่ คน ซึ่งมันก็ได้ผลดีอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายปัญหานี้มันก็กลับมาอีก ทีมของชาบี้มักจะตกหลุมพรางของการเล่นที่ดูเหมือนทีมบนกระดานแท็กติก คือชาบี้มีไอเดียว่าจะให้ทีมยืนตำแหน่งแบบไหน เพื่อสร้างความได้เปรียบ แต่แล้วมันก็หยุดอยู่แค่นั้น ผู้เล่นไปยืนในตำแหน่งเหล่านั้นเฉยๆ แบบไร้ซึ่งความเคลื่อนไหวสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ ปีกสองข้างมักจะถูกสั่งให้ยืนถ่างริมเส้นเพื่อตรึงแนวรับคู่แข่ง ซึ่งในทางทฤษฎีมันดีมากครับ มันช่วยยืดแนวรับและสร้างพื้นที่ แต่ในทางปฏิบัติ ปีกเหล่านั้นกลับถูกปล่อยให้โดดเดี่ยว เพราะโครงสร้างของทีมที่เหลือมันหยุดนิ่งเกินไป ไม่มีการเคลื่อนที่มาช่วยสนับสนุนอย่างเพียงพอทำให้การส่งบอลไปให้ปีกทำได้ยาก และพอส่งไปได้ พวกเขาก็ทำอะไรได้มากไปกว่าการพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัว สร้างความแตกต่างด้วยตัวเอง ปัญหานี้ยังลามไปถึงพื้นที่สุดท้ายด้วยครับ เป๊ปเคยพูดว่าหน้าที่ของเขาคือพาทีมไปให้ถึงพื้นที่สุดท้ายให้ได้ ส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของนักเตะ ซึ่งประโยคนี้มันใช้ได้กับบาร์ซ่ายุคชาบี้ในแง่ลบนะครับ เพราะในระบบของชาบี้มันไม่มีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจนในพื้นที่สุดท้าย มันเต็มไปด้วยการพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ซึ่งมันนำไปสู่ความไม่สม่ำเสมอ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะนักเตะในตำแหน่งตัวจบสกอร์สามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ คือ Systemic Finishers คนที่ยิงประตูได้ดีในระบบที่มีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจน และ Instinctive Finishers คนที่ยิงประตูได้จากสัญชาตญาณ สามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ บาร์เซโลนาของชาบี้เป็นทีมที่ขาดรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจน แต่พวกเขาก็ขาดกองหน้าที่เป็น Instinctive Finisher ที่จะสามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ เลวานดอฟสกี้อาจจะใช่ แต่ฟอร์มของเขาก็ตกลงไปมาก ส่วนนักเตะอย่างเฟรานตอเรส หรือราฟินยาจัดอยู่ในประเภท Systemic Finisher มากกว่า พวกเขาต้องการรูปแบบที่คุ้นเคยเพื่อที่จะทำประตูได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ นักเตะที่ไม่ใช่ตัวจบสกอร์โดยธรรมชาติ มักจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาสัญชาตญาณในการยิงประตู พูดอีกอย่างก็คือ คุณกำลังบังคับให้คนที่ไม่ใช่ผู้แก้ปัญหา ในแง่ของการจบสกอร์ ต้องมาแก้ปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้มันย้อนกลับมาที่โค้ชที่ไม่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้นักเตะของตัวเองได้ สาม และน่าจะเป็นปัญหาที่น่ากังวลที่สุด คือเรื่องหลักการเล่นพื้นฐาน โดยเฉพาะเกมรับ บาร์ซ่ายุคชาบี้มีปัญหาใหญ่หลวงเรื่อง การขาดความกระชับในเกมรับ หรือ compactness โชเซ่ มูรินโญ่เคยอธิบายไว้ดีมากครับว่า ไม่ว่าคุณจะต้องรับลึกหรือ pressing สูง มันไม่สำคัญเท่ากับการที่คุณต้องรักษารูปทรงของทีมให้กระชับอยู่ตลอดเวลา นี่คือหลักการพื้นฐานที่ต้องคงอยู่เสมอ แต่ชาบี้ล้มเหลวในการปลูกฝังหลักการนี้ให้กับทีมของเขา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมันกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงมาตั้งแต่ที่เขาเริ่มคุมทีม ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนครับ ในเดือนสุดท้ายของเขา บาร์เซโลนาเสียไปถึง สิบเก้า ประตู ทั้งๆที่ฤดูกาลก่อนหน้านั้น ทั้งฤดูกาลพวกเขาเสียไปแค่ ยี่สิบ ประตูในลีกเท่านั้น การป้องกันเป็นเรื่องของโค้ชและเรื่องของทีมเวิร์ก การรักษาตำแหน่งและเคลื่อนที่ไปพร้อมกันเป็นหน่วย คือสิ่งที่นักเตะทุกคนสามารถเรียนรู้และทำได้ การที่มันไม่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ มันจึงสะท้อนถึงความล้มเหลวในการโค้ชอย่างปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปเกี่ยวกับตัวตนของชาบี้ เขาเป็นโค้ชประเภทผลรวมของส่วนประกอบ หมายความว่าเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนเหล็กให้กลายเป็นเพชรได้ ถ้าคุณให้ทีมที่ดีกับเขา เขาก็จะทำทีมให้เล่นฟุตบอลที่ดีได้ ถ้าคุณให้ทีมที่ยอดเยี่ยม เขาก็สามารถทำทีมให้เล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมได้ แต่ถ้าคุณให้ทีมที่แม้จะมีนักเตะเก่งๆอยู่ แต่ยังไม่เป็นทีมเวิร์กที่ดี เขาก็จะเจอปัญหาในการหลอมรวมทีมนั้นให้กลายเป็นหน่วยที่แข็งแกร่ง บทสรุป ความเสี่ยงที่ยูไนเต็ดต้องเดิมพัน มาถึงตรงนี้เราได้เห็นทั้งด้านสว่างและด้านมืดของชาบี้กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาย้อนกลับมาที่คำถามสำคัญของเรา เขาคือคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หรือ ข้อดีที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เขาจะนำมาซึ่งเอกลักษณ์และปรัชญาการเล่นที่ชัดเจน ระบบ สี่ สาม สาม ของเขาดูจะเข้ากับขุมกำลังที่เรามีอยู่มากกว่าระบบปัจจุบัน เขามีประวัติที่ยอดเยี่ยมในการปั้นดาวรุ่ง ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของสโมสรเรา เขามีประสบการณ์กับสโมสรใหญ่ และพร้อมที่จะรับงานนี้ทันทีหากได้รับการติดต่อ แต่ข้อเสียและสัญญาณอันตรายก็มีอยู่เช่นกัน สไตล์การเล่นที่แท้จริงของเขาอาจจะ direct และเน้นเกมเร็วมากกว่าที่หลายคนคิด ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับนักเตะที่เรามีอยู่ก็เป็นได้ เขามีปัญหาเรื่องความยืดหยุ่นในการแก้เกม และขาดรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจนในพื้นที่สุดท้าย และที่น่ากังวลที่สุดคือ ปัญหาเกมรับที่ขาดความกระชับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่สะท้อนถึงข้อบกพร่องในการโค้ช ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราต้องถามตัวเองก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่รอแค่การเจียระไนขั้นสุดท้าย หรือเป็นทีมที่เต็มไปด้วยรอยร้าวที่ต้องการการผ่าตัดใหญ่ตั้งแต่รากฐาน จากข้อมูลทั้งหมดดูเหมือนว่าเราจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะครับ และถ้าเป็นเช่นนั้น การดึงตัวโค้ชที่เคยล้มเหลวในการแก้ไขทีมที่เต็มไปด้วยปัญหาอย่างบาร์เซโลนามาคุมทีม มันก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูงมาก การแต่งตั้งชาบี้จะเป็นแถลงการณ์ที่ชัดเจนจากอินีออสถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างทีมที่เล่นฟุตบอลในสไตล์ที่ชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเดิมพันว่าชาบี้คนที่พาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าจะปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่ชาบี้คนที่โปรเจกต์ของเขาต้องพังทลายลงเพราะปัญหาพื้นฐานที่ไม่เคยได้รับการแก้ไข สำหรับแฟนๆปีศาจแดง มันคือโอกาสที่น่าลิ้มลองและน่าตื่นเต้นครับ แต่เป็นโอกาสที่มาพร้อมกับป้ายเตือนตัวใหญ่ๆว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ